สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะ ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นต่อวันเพื่อนๆเห็นไหมฮะ หลักพันนะครับ แล้วก็วันที่สองตุลาผมผ่านโฆษณาใน stream นะครับเพื่อนๆตอนนั้นผมมีเพื่อน ห้าพัน กว่าคน นะครับ จนมาวันนี้ผมมีเพื่อนหมื่นกว่าคนแล้วเพื่อนๆดูดิ ระยะเวลาไม่กี่วันเองนะครับ ผมก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆว่าทำยังไงเราจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นนะครับเออเพื่อนๆมาฟังดูนะ ผมลงคลิปสม่ำเสมอคลิปยาวคลิปสั้นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าขาดนะ แล้วก็ ไปดูคลิปเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับเข้าไปที่บ้านเพื่อนเลยนะฮะแล้วก็ไปดูคลิปสี่ห้าหกคลิปหรือบางอ่าเพื่อนบางคนก็ดูสิบคลิปไปเลยนะเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องทำคือกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับดูคลิปเพื่อนให้จบ หรือกดแชร์ด้วยก็จะดีมากเพื่อนๆมันจะเปิดค่าการมองเห็นได้ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆเออนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะมาเห็นคลิปเราก็จะมากดติดตามเรานะครับ เนี่ยผมทำอย่างนี้เนี่ยมันได้ผลเพื่อนๆลองไปทำดูใครที่มีเพื่อนน้อยๆนะรีบไปทำนะครับรีบไปทำนะครับ มันไม่ใช่นะเพื่อนมันไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรนะครับที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้มันเป็นคอนเทนต์ของช่องบางช่องที่เขามาปั่นเอายอดผู้ติดตามมาปั่นเอายอดวิวมาปั่นเอายอด อะไรต่อสารพัดสารเพนะครับ มันไม่จริงมันเป็นมันเป็นคลิปมันเป็นคอนเทนต์ หลอกให้เราไปดูคลิปนะเพื่อนๆอ่ามาฟังดูยังไงนะเพื่อน อ่า ผมจะพูดเรื่องจริงนะจริงๆถ้าผมไม่ออกมาทำคลิปตัวนี้นะผมก็ให้เพื่อนทำอย่างนั้นไปไล่ดูคลิปคนอื่นนะครับแล้วก็ระบบก็น่าจะเปิดค่าการมองเห็นให้มั้งมั้งนะ นะครับเพื่อนๆก็จะมากดติดตามเยอะมั้งนะหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ มันไม่ใช่นะเพื่อนๆก็คือว่า เหมือนช่องของผมเองข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับแล้วก็การเพิ่มขึ้นของเพื่อนเนี่ย ตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าตัวจริงๆนะครับ ซึ่งระยะเวลามันสั้นมากนะเพื่อนไม่กี่วันเองนะครับขึ้นมาเท่าตัวเลย ห้าพัน กว่าคนนะครับตอนนี้ผมก็มีเพื่อนหมื่นกว่าคนแล้วจากวันที่สองตุลาที่ผ่านมาผมมีเพื่อนแค่ ห้าพัน กว่าคนเองบวกกับอีกไม่กี่ร้อยนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะที่เพื่อนเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับผมจะบอกเพื่อนอย่างนี้ว่า เป็นที่ผมทำคลิปนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ว่าทำคลิปออกไปแล้วมันถูกใจเพื่อนๆหรือเป็นคลิปให้ความรู้ มันเป็นช่วงที่เพื่อนๆกำลังหาข้อมูลเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำคลิปทำยังไงไม่ให้มันผิดกฎนะครับทำยังไงไม่ให้มันผิดนโยบายนะครับพอผมทำคลิปเชิงให้ความรู้ไปเนี่ย มันก็เลยได้เขาเรียกอะไรเพื่อนๆให้ความสนใจเยอะนะครับซึ่งไม่แปลกเลยเพื่อนๆจะมาคอมเมนต์เพื่อนๆจะมาสอบถามว่าเอ้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงตัวเองกำลังเจอนะจะแก้ไขปัญหายังไงหรือบางคนอ่ะเฮ้ยมันเป็นข้อมูลที่ดีนะ เราก็อยากแชร์ให้คนอื่นได้รู้ด้วยนี่มันก็เลยเกิดการแชร์พอเกิดการแชร์เข้ามาปุ๊บ เพื่อนที่ยังไม่มาติดตามช่องผมใช่ไหมเขาพอเห็นคลิปตัวนี้แล้วมันโดนใจนะครับได้ข้อมูลด้วยแสดงว่าอาจจะมีคลิปอื่นๆที่มันดีด้วยก็เลยมีการกดติดตามเพิ่มเข้ามาแล้วก็ไปไล่ดูคลิปอื่นๆมันก็เลยทำให้คลิปของผมเนี่ย มีนาทีที่มันเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็การเพิ่มขึ้นของผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นด้วยนี่สาเหตุมันมาจากนี้นะครับ เออมันนี่หลังๆมันเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆนะครับ คือผมไม่ได้ไปนั่งดูคลิปเพื่อนๆแบบว่านั่งดูแบบอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆไม่ใช่นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาเยอะให้เวลาไปตอบคอมเมนต์เพื่อนให้ครบเนี่ยยังไม่ยังไม่ครบเลยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดเนี่ยนะฮะที่ว่า มันเป็นคอนเทนต์ของบางช่องช่องใหญ่ด้วยนะที่เขามาปั่นยอดผู้ติดตามนะครับซึ่ง คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์นะเพื่อนๆเขาจะได้ประโยชน์แต่คนที่เสียประโยชน์ก็คือครีเอเตอร์เราเนี่ยที่ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้นะครับแล้วก็ไปเชื่อเขา มันจะไม่เชื่อได้ยังไงเพื่อนหนึ่งเลยเนี่ย อะไรอ่ะข้อมูลการเพิ่มขึ้นของเพื่อนนะครับ หนึ่งแล้วนะสอง เป็นช่องใหญ่ผู้ติดตามเยอะเหมือนช่องผมเนี่ยผู้ติดตามหลักหมื่นนะครับ ช่องใหญ่เวลาพูดอะไรอ่ะมันค่อนข้างมีความ น่าเชื่อถือสูงนะครับแม้มันจะ เฮ้ยใช่เหรอแต่เราก็เชื่อนะเพราะเป็นช่องใหญ่นั่นแหละเพื่อนๆแล้วทีนี้มันทำให้เพื่อนๆอ่ะไปช้าแล้วตอนไหนเพื่อนๆจะได้เครื่องมือสร้างรายได้กันล่ะเออเพื่อนๆก็วนอยู่ตรงนั้นแหละวนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วมันก็จะเหนื่อยไงมันจะเหนื่อยนะครับ พอลงคลิป แล้วก็ยอดวิวน้อยด้วยแหละเออมันก็จะเหนื่อยไปเพื่อนๆก็ลองคิดดูว่าคอนเทนต์อะไรหรือคลิปอะไรที่ เพื่อนๆเราทำออกมาเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามัน มัน เราจะเชื่อแบบสนิทใจเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับเพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆอ่ะผ่านจุดคอนเทนต์หมีแพนด้ามาแล้วเออเพื่อนๆอย่ากลับไปทำไปหลงคอนเทนต์หมีแพนด้าเหมือนแต่ก่อนที่เราไปไล่ดูคลิปเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะ นะครับเพื่อนๆต้องดึงตัวเองออกมาเรามีประสบการณ์ตรงนั้นแล้วนะครับอะไรที่คอนเทนต์อะไรมันจริงไม่จริงเพื่อนๆลองทำดูถ้ามันไม่ใช่หรือว่าถ้ามันผ่านมาแล้วเราเคยทำแล้วมันไม่ใช่เพื่อนก็ ออกมานะครับดึงตัวออกมานะฮะนั่นแหละนะครับก็จะบอกเพื่อนว่า เพื่อนที่เราจะมีเพิ่มขึ้นก็คือตัวคลิป ถ้าเพื่อนทำคลิปดีคลิปมีประโยชน์คลิปสนุกสนานสร้างความเพลิดเพลินสนุก เพื่อนๆจะชอบโดยอัตโนมัติเองนะครับเหมือนมีบางช่องเนี่ยช่องเหมือนช่องโชว์กินเนาะผมก็ไปกดตามผมชอบเฮ้ย เออว่ะอยากดูอะไรอย่างงี้มันน่ากินดีดูน่าอร่อยดีนะฮะนั่นมันมันจะเกิดการกดติดตามอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆเออหรือใครที่มีเพื่อนน้อยผมก็จะแนะนำว่าถ้าคุณเพื่อนเพื่อนน้อยคุณไปเพิ่มเพื่อนก่อนไหมนะครับผมก็จะแนะนำในไลฟ์สดนะไปเพิ่มในกลุ่มถ้าเพื่อนไปเพิ่มในกลุ่มเนี่ย มันจะเหมือนคอนเทนต์แรกเลยก็คือ เราเราเขาเรียกว่าระบบใจเรียกใจเราไปตามเขาเขาตามกลับมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ต้องเป็นในกลุ่มนะไม่ใช่หน้าฟีดทั่วไปนะเพื่อนๆหน้าฟีดทั่วไปเราหน้าฟีดทั่วไปให้เราใช้สำหรับการไปมีปฏิสัมพันธ์ เพราะผมได้อันนี้มาเพื่อนอะไรนะยอดการกดไลค์ยอดการกดไลค์รูปหัวใจกดไลค์อย่างนี้เพื่อนๆที่เขาจะส่งมารายเดือนนะเพื่อนนั่นแหละพอส่งมาปุ๊บมันจะมีข้อมูลด้านล่างให้เราอ่านนะครับว่าให้เราไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในเรื่องที่เราสนใจหน้าฟีดเราเราค่อย ใช้ในการไปมีปฏิสัมพันธ์ แต่ไม่ใช้ไปหวังเพื่อว่าเขาจะมา ตามกลับมา ถ้าอยากเราอยากได้คนติดตามในกลุ่มครับในกลุ่มนะตามที่ผมบอกในไลฟ์สดเลยนะครับก็ก็คลิปนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆแหละว่าเฮ้ย คอนเทนต์แบบนี้มันไม่ใช่นะ มันทำให้เพื่อนๆไปช้านะครับ เพื่อนๆก็ลอง ฟังแล้วก็ลองปรับใช้ดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็สู้ๆนะครับทำให้ได้นะเพื่อนๆนะฮะโอเคนะครับ สวัสดีครับ